ต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านสุภชัยเอี่ยมสุวรรณครับ ลำดับต่อไปเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์นายแพทย์อนันต์ตันมุขยกุลครับ ขอประทานกราบอาราธนาพระคุณเจ้าจำนวน5รูปดังต่อไปนี้เมตตาพิจารณาทอดบังสุกุลประกอบด้วย ท่านพระครูวาปีรัตโนภาสผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงวัดบุญวาทวิหาร ดร.พระครูกันตะธรรมโกวิทเจ้าวาดวัดป่ารวกพระครูวออภิธรรมโมเจ้าวาดวัดม่อนพระยาแพทย์ พระครูสุวัฒน์สิทธิโกศลเจ้าวาดวัดสุ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข
อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสังอุปัสสโมสุโข
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
โอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าชุดที่ 4 มา ณ โอกาสนี้ด้วยครับ สำหรับต่อจากนี้ไป เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลของทอดผ้า
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
การพิธีทอดผ้าบังสุกุลจำนวน 40 ผืน ผ้าไตรบังสุกุล 25 ไตรบังสุกุล ลำปาง เจ้าอาวาสพระพุทธวิหารพระอารามหลวง ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง เมตตาพิจารณามหาบัง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงได้ครับ ต่อจากนี้ไปขอกราบอาราธนา พระเดชพระคุณเจ้าคณะปกครองเจ้าสังฆาธิการเถรานุเถระแล้วผู้ที่มีจิตอาสาซึ่งคุณแม่นั้นได้เป็นต้นแบบที่ดีของครอบครัวชุมชนและสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้รับจิตอาสาจิตสาธารณะที่ดี เป็นประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนจังหวัดลำปาง หลายหน่วยงานองค์กรด้วยกันนะครับและโอกาสนี้หลังจากที่พระคุณเจ้าได้เมตตาวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้วขออนุญาตกราบเรียนเชิญได้เรียนเชิญท่านผู้เกียรติที่เคารพ วางดอกไม้จันทน์และรับหนังสืออนุสรณ์ที่ระลึก เรื่องราวของครอบครัวสิริ ที่ทีมงานวัฒนธรรมลำปาง ได้พร้อมใจกันรับประทานอาหารภัตตาหารเพลของพระคุณเจ้า ตลอดจนถึง มื้อแขกเหรื่อที่ได้มาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพในคราวครั้งนี้เป็นอย่างสูง ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ลงด้านนี้ก็ได้ครับผม ลงได้สองทาง ลงได้สองทางครับผม
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เย็นเลยเหรอ เดี๋ยว กันที่กลุ่มนั้น
พี่จำได้
ผมเขียน